แล้วก็เมื่อวานคำถามต่อมาผมจะถามกลับก็คือดิโก้โชต้าสภาพเมื่อวานเขาเขาเขามีความฟิตพอไหมหรือว่าประเมินประเมินเขาพอพอใจไหม
ผมว่าประมาณหนึ่งอะ ก็คงไม่ฟิต ไม่ ไม่ฟิตสุดเท่าไรอะ
อืม
แต่ก็พยายามจะวิ่ง อาจจะสัก
อืม
หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้อง แต่ต้องเอาลง อะไรเงี้ย ผม ผมคิดว่าแบบนั้นนะ เพราะเหมือนกับ
อืม
ถ้าไม่เปลี่ยนเลยมันก็ไม่ มันไม่มีอะไรเปลี่ยน เปลี่ยนเกมรุกของลิเวอร์พูลได้อะ แล้วก็อย่างที่ผม
อืมอืม
ในมุมมองผมน่ะ มาเน่เมื่อคืนแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไร
อืม
แล้วก็จะเปลี่ยน Diaz ก็แหมไปกับบอลดีเหลือเกิน แล้วก็ซาลาห์ จะถอดซาลาห์ก็ถอดมาเน่ดีกว่าในมุมมองผม
ไม่ได้นะครับ ถอดโอ้โหถอดซาร่านี่เขาด่าทั้งโลกอ่ะ
อืม ใช่ไหม
เพราะว่า
มันก็ต้องถอดได้มาเน่คนเดียว
มันอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็
เอามองมองหลุยดิร้อยมองหลุยดีแอสยังไงไหนไหนคุยพลาดไปถึงเขาแล้ว
อา ผม ผมชอบนะ คือไปกับบอลดีมาก แล้วก็ <tsk> มีความพยายามในการที่จะวิ่ง คือสุดหมดแล้วหมดอีกอะ ใน ในความรู้สึกผมอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถือว่า
อืม
เข้ากับระบบของ ของลิเวอร์พูลดี แต่นี้ถ้า ถ้ามีกลางที่เล่นกับเขาได้เยอะ ๆ อะ อย่างถ้าเป็น Thiago ล่ะ ผมว่า
อืม
ทาง ทางซ้ายของลิเวอร์พูลมันก็จะน่ากลัว เหมือนกับที่ทางขวามีซาลาห์ มี Trent อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นค่ำคืนหนึ่งที่ผมว่าไม่ว่าจะแฟนลิเวอร์พูลหรือเชลซีนะผมว่าเป็นเป็นการดูบอลที่สนุก
สนุก
แล้วมันมันแลกกันแบบแบบ
ขนาดผมไม่เชียร์ทั้งสองทีมยังสนุกเลยอ่ะผมมันแบบเหมือนขึ้นรถไฟเหาะพี่ประมาณเนี้ยแม่งคือปุ๊บยิงเข้าบอลยิงเข้าตุ้มเฮ้อ้าวเฮียไม่ได้อีกแล้ว
หมัดต่อหมัดอ่ะ เออ
ไม่ได้
เฮียตุ้มเฮ้ไม่ได้อีกแล้วไอ้เฮียแม่งเป็นอย่างนี้ทั้งเกมเลย
ไม่พี่ท็อปพี่ท็อปให้พี่ท็อปถามคำถามพี่กบบ้างดิพี่พี่ท็อปอยากถามอะไรพี่กบฮะ
ไม่ไม่ก็อยากถามทั้งสองคนแหละแบบมีสัก moment ไหมในเมื่อวานเนี้ยในร้อยยี่สิบนาทีหรือหรือตอนยิงลูกโทษอ่ะเฮ้ยกูแพ้แน่มีไหม
ไม่มี
มานี่โอเค
เฮ้ย จริง ๆ
ผมอยากรู้ครับ
จริง ๆจริง ๆ ยิง ยิงจุดโทษนะ
ผมไม่ผม อ่า
จุดโทษเนี่ย มั่น มั่นใจมาก คือแบบพยายามดูหน้าว่าไอ้แต่ละคนมันเดินมา มีใครสะเงาะสะแงะไหม ผมก็จะรู้สึกของผมอะ
อืม
เออผมผมก็จะดูเหมือนกันพี่
อา
คอย
ไอ้ Alonso เนี่ยมันสะเงาะสะแงะจัง
คอยจับ
เราอาจจะเข้าข้างตัวเอง เฮ้ย มันยิงเข้าอะ ทุกคนของเชลซีผมรู้สึกว่ามันสะเงาะสะแงะหมดเลย
อ่า
ไอ้ Chalobah ผมว่า
อืม
เฮ้ย มันต้องพลาดแน่ ไอ้เด็กคนเนี้ยมันไม่พลาด อะไรเงี้ย
<laughs>
อาจจะเป็นเพราะว่าเรา เรารู้สึกแช่งอะ แต่กับกับ
ใช่ใช่อันนี้
อืม
ลิเวอร์พูลอะ
อันนี้อ่ะผมผมผมเลือกอย่างหลังเพราะว่าเพราะว่าคุณกบเนี่ยทีมลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นการที่จะมองหน้าทีมตัวเองเนี่ยมันคุ้นอยู่แล้วแล้วก็มั่นใจว่าเอ้ยแต่ละคนมันเทคนิคดีไงแต่ผมอะในฐานะที่ทำตรงนั้นแล้วผมยืนยืนบอกว่าไอ้ห้าคนแรกอะผมคิดว่ามันชัวร์ผมจะพูดออกอากาศเลยผมจะพูดออกอากาศว่าห้าคนแรกส่วนใหญ่จะชัวร์มาก
อา อา อา
อ่าใช่ฟังอยู่
สำหรับสองทีมนี้
ต้อง
ฟังอยู่
แต่ไอ้เพศเจ็ดแปดเก้าสิบนี่แหละ
นั่นแหละ
มันเป็นช่วงเวลาที่มันต้องดูผมดูผมดูเสร็จปุ๊บผมก็นึกในใจแต่ผมไม่ไม่กล้าพูดเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทัวร์ลงประเภทถึงเวลาไปแช่งทีมเขาอะไรเงี้ยผมมองคน
<chuckles> อา
อืม
แรกคือไอ้โคนาเต้ก่อนของลิเวอร์พูล
อา
กับไอ้โชลบาของเชลซีซึ่งซึ่งมันยิงคู่กันพอดีไง
มันชนกันพอดี
ใช่ผมบอกว่า
คนที่สิบ
ไอ้คู่เนี้ยไอ้คู่เนี้ยมันต้องมีสักคนไหมเพราะว่ามันด้วยความที่ก่อนหน้านั้นน่ะท้ายเกมไอ้โชลบาคือตะคริวกินแล้วไง
อืม
ตะคริวกินแต่ยังฝืนเล่นต่อแต่เดียวกันไอ้โคนาเต้ผมไม่เคยเห็นเขายิงจุดโทษ
อ่าอ่า
อืม
ใช่
เพราะไอ้กลุ่มเซนเตอร์แบ็กนี่คือกลุ่มที่แบบถ้ายิงจุดโทษนี่กูกูแอบได้กูแอบแล้วประมาณนั้น
อา แน่นอน
ใช่ไหมเพราะนั้นก็ก็ถือว่ามันมันเป็นความจำเป็นแต่ก็ต้องยอมว่าสองทีมผมเชื่อว่าซ้อมมาอย่างหนักซ้อมมาอย่างหนัก
อืม
อืม
แต่ก็ต้องถามพี่ท็อปก่อน
ครับ
ให้พี่ท็อปที่ที่ในฐานะเป็นผู้บรรยายด้วยเนี่ยต้องถามก่อนถามมาเพราะว่าการเปลี่ยนเมนดี้เคป้าก่อน
เป็นที่เกม
ประเด็นเนี้ยมองมองยังไง
เออ ไม่ผมผมผมมองว่าเอาหนึ่งเลยผมมองว่าเขาคงคุยกันมาก่อนแล้วอะว่าเพราะว่ามันเพราะว่าเกป้ามันเล่นมาก่อนอะรอบที่ผ่านๆมา
อืม
คือถ้าชนะในเวลาก็คือก็เมนดี้ก็เล่นไปเลยแต่ถ้ามีจุดโทษนะอ่ามึงไปลงไปลองไปดูมีส่วนร่วมกับเกมแบบมีส่วนกับเกมบ้างอะไรบ้างเอ้ยเดี๋ยวพูดจบก่อนสิแล้วก็แล้วก็ไอ้
อืม
ยกมือก่อน
อย่างที่
ก่อนยกมือก่อน
อ่ะอย่างอย่างที่สองอย่างที่สองผมผมก็มองว่า ไอ้อาจจะเป็นเรื่องจิตวิทยาหรือเปล่าผมไม่รู้นะพี่พี่เตี้ยที่ผมอาจจะคิดไปเอง
เป็นเป็นจิตวิทยาเป็นจิตวิทยา
ว่าโอเค ใช่ว่าว่าเออเล่นเจอหน้าเบนดี้ร้อยร้อยร้อยยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยเอาละเดี๋ยวจุดโทษเปลี่ยนเป็นเกียร์ป้าอาจจะทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบรู้สึกแบบสับสนบ้างในการยิงอะไรเงี้ยผมคิดก็ประมาณเนี้ยพี่เหตุผลผมมองแบบนี้อืม
อืม
อ่าแล้วคุณกบอ่ะเป็นมองยังไงบ้างถ้าในส่วนของพอพอรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนเกมเอาเกป้าลงเนี่ย
ผม ตอนเปลี่ยนเกป้าลงผมก็รู้ว่า ผมอะคิดในใจอยู่แล้วว่า ถ้ายิงจุดโทษเขาเปลี่ยนเกป้าแน่
อืม
อืม
ผม ผมคิดแบบนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเขาเปลี่ยนผมก็ไม่รู้สึกแปลกใจอะไร
อืม
แล้วผมก็ไม่รู้สึกว่า
แล้วนาทีแล้วอ่า
น่ากลัว เออ เอางี้ดี
อ่า
อ่
กว่า
ฮะ
าเออผมก็เฉย
แต่ก็ยังคงมั่นใจว่ามันคงมั่นใจว่ายังคงมั่นใจว่าเป็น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  tactical ที่เรารู้อยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกไม่ไม่ไม่ได้วิตกกังวลถูกไหม
ใช่ ครับ
อืม
เพราะว่า เอ่อ Tuchel อะชอบทำแบบนี้กับ Kepa แล้วก็ Mendy เวลายิงจุดโทษ
อืม
อือฮึ
อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
อืมอืม
เฉย ๆ
ๆเขาเคยมาดูพี่เตี้ยหรือเปล่าทูเคิลอ่ะ
อืม
เพราะพี่เตี้ยเคยทำอย่างนี้ไง
<laughs>
กับ
ใช่ผมเข้าใจผมเข้าใจ
ลูซี่นูเนสกับ อัทระไงพี่เตี้ยจะเข้าใจเรื่องนี้อยู่แล้ว
อ่า
ผมว่าลิเวอร์พูลเขาก็
เข้าใจ
เขารู้อยู่แล้วแหละ ว่าเชลซีต้องมามุกนี้แน่เลยถ้ายาวถึงจุดโทษเขาก็ต้องศึกษาเกป้านี่แหละพี่
อืม
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่มันมันก็มันก็ใช้ได้แต่มันก็ไม่ได้ทุกเกม
อืม
อืม
มันใช้ได้แต่ไม่ได้ทุกเกมหรอกเพียงแต่ว่าด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยผมผมรู้สึกว่าเกป้าดูดูมั่นใจตัวเองเยอะเกินไป
อืม
เพราะว่าทุกคนคาดหวังว่าทุกคนคาดหวังว่าเขาต้องมีสักลูกนะ
ใช่
อืม
เซฟได้
ต้องมีสักลูกหนึ่งผมผมมองอย่างนั้นนะต้องมีสักลูกหนึ่งซึ่งเขาเองก็รู้สึกว่าเอาละต้องมีใครเข้าทางกูบ้างละแล้วสิ่ง
อืม
อืม
สำคัญผมไม่รู้ว่าถามถามท่านคิดเหมือนผมหรือเปล่านะตอนที่ฟาบินโญ่ยิงอ่ะนั่นคือการเสียมวยของเกป้านะ
อืม
เออ
แล้วเกป้ารู้สึกรู้สึกเฮ้ยมึงไม่กลัวกูเลยเหรอวะ
ใช่
เสียไปเลย
จริงๆอันนี้ผมผมกลับมองว่าไอ้พอเขายิงตรงนั้นปุ๊บเกป้ารู้สึกเหมือนช็อกไปนิดนึงว่ามันมีมันเหมือนมันเหมือน reflex กลับว่าเฮ้ยไอ้ทั้งทีมลิเวอร์พูลมันไม่ได้กลัวกูเลยนี่หว่า
อืม
อืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้เฮ้ยมาแล้วยิ่งลูกลูกที่เฟอร์กิลฟานไดยิงนะ
อืม
ถ้าถ้าดูจริงๆอ่ะไปยืนปิดมุมนั้นเยอะเยอะมากจนทั้งรู้
เออยิงแบบ
ใช่
เหมือนเหมือนล่อว่าเฮ้ยต้องยิงตรงนี้นะ
ยิงแบบ
อืม
ไม่เปลี่ยน
มัน
เดี๋ยวนะ ลูก ฟาน ไดค์
ใช่โอ้มีมี
ยิงแบบไปยิงในมุมยิงมุมแคบอ่ะยิงในมุมเล็ก
มีแค่ อ่า
ยืน
เขาขยับ
ถ้า
แล้วขยับมายืนทางขวาเลย
อา
ๆเออเออ
ถ้าเราหัน
ยืนทางขวา
เออ
หันหน้าเข้าหาประ หาประตูเนี่ย เกป้าก็ขยับมาอยู่ซ้ายมือเรา
ทางซ้ายมือซ้ายมือของซ้ายมือของซ้ายมือของฟานไดค์อ่า
ซ้ายมือเยอะซ้ายมือเยอะหนักซ้ายหนักซ้าย
อา
อ่า
คราวนี้
แล้ว
พอยืนปุ๊บ
อืม
ก็ยิงมุมนั้น
อา แล้ว ฟาน ไดค์ มันยิงมุมนั้น แล้วเกป้าไปถูกด้วย
คือยืนอยู่แล้วคือยืนอยู่แต่
อา
มันแรง
ไม่ทัน
เออ
ซึ่ง
บอลมันแรง
อ้าวเฮ้ยสองลูกนี้ผมบอกเลยนะเกป้าคือหมดความมั่นใจเลยนะ
สุด ผม
คือ
ผมฟังเสียงบรรยายภาษาอังกฤษนะ ตอน ตอน ตอนหลังอะ มาฟังช่องลิเวอร์พูลอะ
ครับ
บอก อุ๊ย ฟาน ไดค์ เป็นคนที่เตะบอลได้แบบคลีนที่สุดเวลาเท้ามันสัมผัสบอล อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันมีคนที่แบบเตะบอลแบบ ผมก็นึกในใจ ไอ้เหี้ย มึงเปิดบอล แปดสิบ หลา เจ็ดสิบ หลา ยัง ยังลงแบบหน้าอกเปาะ ๆ ๆ เลย จุดโทษเนี่ย
อืม
ถ้าตัดเรื่อง เรื่องสมาธิ เรื่องความตื่นเต้นออกไปเนี่ย ฟาน ไดค์ เล็งมุมไหน ผมว่ามันไปมุมนั้นน่ะ
อืม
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 คมกริบ
อืมอืม
อืม
อืม
ฟาน ไดค์ นะ ไม่ใช่พี่
อื
<chuckles>
ม
ที่คำพูดพี่ก็คมไงคำพูดพี่ก็คมไงก็คือแบบมันก็อ่ามันพูดแล้วชัดไงเห็นแล้วแบบพูดมันเห็นภาพ
อ่า ก็